สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ตัว Power Station ตัวนี้นะครับ เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ที่รวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จนะครับ ตัวผลิตไฟ 220 โวลต์ รวมทั้งมีแบตเตอรี่อยู่ภายในนะครับ ดังนั้นการติดตั้งชุดนี้จะง่ายมากนะครับ ทำตามค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆ ท่านก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาแค่ ถ้าท่านไม่มีไฟการไฟฟ้าท่านต่อแค่แผงโซล่าเข้ามาท่านก็ใช้งานได้แล้วนะครับ หรือว่ากรณีที่บ้านที่มีไฟการไฟฟ้าอยู่แล้วก็สามารถที่จะเอามาต่อเพิ่มเข้าไปนะครับ จะทำให้เป็นระบบไฮบริดก็คือว่าเครื่องสามารถจะใช้พลังงานโซล่าเซลล์เป็นพลังงานหลักนะครับ แล้วเมื่อแสงแดดหมดแล้วเขาก็จะใช้แบตเตอรี่ที่อยู่ภายในเครื่องต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใช้ไฟน้อยนะครับ ตอนเช้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ระบบก็จะกลับมาชาร์จให้เหมือนเดิม แต่ในกรณีที่ ท่านใช้ไฟเยอะนะครับ แล้วมีไฟการไฟฟ้ามาต่อร่วมนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดพลังงานลง การไฟฟ้าจะทำหน้าที่จ่ายไฟเป็นระบบสำรองให้ต่อเนื่องนะครับ โดยที่เครื่องใช้ไฟฟ้าท่านจะไม่มีการดับนะครับ แล้วพอถึงตอนเช้าแดดออก ระบบก็จะดึงไฟของแผงโซลาร์เซลล์มาชาร์จคืนเข้าไปในระบบให้ใหม่นะครับ ท่านสามารถ set up การตั้งค่าได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ที่จะมาร่วมกับตัว Power Station ตัวนี้นะครับ ว่าติดตั้งง่ายขนาดไหนไปติดตามชมกันครับ ครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับ ไขควงนะครับ คีมตัด หรือว่ามิเตอร์วัดไฟ ถ้ามีนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายที่ต่อจากโซล่าเซลล์นะครับ เราเรียกว่าสาย PV ขนาดนะครับเบอร์ 4 square mil หาซื้อจากร้านที่ท่านซื้อแผงโซล่านะครับ ให้เขาทำหัวมานะครับ เส้นสีแดงท่านต้องใช้ MC4 ที่เป็นตัวเมียนะครับ ส่วนเส้นสีดำเนี่ยเป็นสายลบให้เขาทำหัว MC4 ที่เป็นตัวผู้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเสียบกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องปิดทุกอย่างลงมานะครับ แล้วท่านเปิดฝาตัว terminal ออกมานะครับ PV บวก PV ลบอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตามสัญลักษณ์นะครับ PV ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ Photovoltaic นะครับ ก็อันนี้คือชื่อย่อนะครับ ก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับ สายสีแดงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของขั้วบวก ท่านจะต้องต่อสายจากตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าท่าน เดินสายจากหลังคาลงมาแล้วมีสายไฟมา2เส้น เวลาท่านมาเชื่อมต่อตรงจุดนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะ เกิดไฟ spark ได้นะครับ ซึ่งจะอันตรายนะครับเวลาต่อหลายๆแผง ไฟที่เป็น high volt จะกระโดดหากันได้นะครับ ให้ท่านต่อตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปต่อที่แผง ถ้าท่านมีหางปลา ท่านก็ใช้หางปลาได้นะครับ ก็คือลักษณะเหมือนข้างบนที่โรงงานเขาย้ำมาให้นะครับ ใช้หางปลาแต่ถ้าไม่มี พันสายนะครับ อย่าให้สายมันแตกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย นะฮะ ใช้ ไขควงหมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือแหย่สายลงไปให้อยู่ ข้างล่าง เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีสายฝอย โผล่ออกมานะครับ ไปลงตรง body อันนี้ก็จะเป็นสายลบนะครับ ให้ท่านปอกสายเหมือนเดิมนะฮะ ก็ประมาณสัก1 เซนนะฮะ นี่นะฮะ ท่านก็ใส่ขั้วลบนะครับ PV ลบ เสร็จแล้วนะครับ ตรวจดูว่าแน่นหนาเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นท่านก็จะต้องเอาปลายของหัว MC4 ไปเสียบที่แผงโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ จะได้อธิบายท่านได้โดยสะดวกนะครับ แผงโซล่าเซลล์ แนะนำว่าใช้ 450 วัตต์ขึ้นไปนะครับ จะเริ่มต้นที่ 3 แผงได้ กรณีที่ท่านใช้ไฟฟ้าไม่ได้เยอะมากนะครับ เริ่มต้นที่ 3 แผงเครื่องทำงานได้ สูงสุดไม่เกิน 10 แผงนะครับ โดยที่ท่านจะต้องรวมโวลต์กันแล้ว ในการต่ออนุกรม ทีละแผงเข้าหากันฮะ บวกหาลบบวกหาลบ ต้องไม่เกิน 450 โวลต์นะครับ เราไปดูสเปคของแผง อันนี้ตัวหนังสือจะเล็กหน่อยนะครับ ผมจะขยายให้ดูอีกทีนะครับ วิธีดูนะครับ อันนี้เป็นแผงจิงโกะนะครับ 460 วัตต์ต่อแผงนะครับ ให้เราดูนะฮะ ตัวโวลต์หลังแผงนะครับ ตัวนี้มันเขียนว่า 43.32 โวลต์นะครับ ตรงนี้ถ้าเรารวม 10 แผง มันจะได้ 430 โวลต์นะครับ แสดงว่าเราใส่ 10 แผงสูงสุดที่ใช้ได้นะครับ หรือว่าดู VOC นะครับ VOC นี่นะฮะ 51.90 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า 10 แผงมันก็ได้ 510 โวลต์ ซึ่งถ้า VOC รวมกันแล้วเกิน 500 โวลต์ก็ไม่ได้นะครับ แสดงว่า 460 วัตต์ท่านใส่ได้ สูงสุดไม่เกิน 9 แผงนะครับ อนุกรมกัน โวลต์ต่ำสุดนะครับที่เครื่องทำงานและก็ชาร์จแบตได้ก็คือ 120 โวลต์นะครับ ท่านก็มาดู 43 โวลต์ 3 แผง 4 32 มันเกิน 120 โวลต์ ก็จะทำให้เครื่องทำงานได้นะครับ ก็แสดงว่าท่านต้องซื้อแผง 460 วัตต์ขั้นต้นที่ 3 แผงเพื่อให้เครื่องเริ่มทำงานได้ และในอนาคตท่านสามารถเอามาอนุกรมต่อกันได้สูงสุดที่ 9 แผง อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ นี่คือวิธีการคำนวณแผง เรามาดูการต่อแผงกันนะครับ ให้ดูใกล้ๆ ฝั่งนี้เป็นตัวเมียนะครับ ก็คือขั้วลบนะครับ แสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ปลายก็จะเป็นขั้วบวก เราเอาบวกของแผงนี้นะครับ ไปต่อลบของแผงถัดไป แล้วก็เอาบวกของแผงถัดไปไปต่อลบของแผงถัดไปนะครับ เราจะได้ปลายนะครับ ปลายหนึ่งเป็นลบปลายหนึ่งเป็นบวก อันวิธีนี้คือเป็นการอนุกรมแผงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อแผงเข้าหากัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ เราจะมาต่อกับขั้วลบของแผงตัวนี้นะครับ ท่านก็แค่เสียบเข้าไปนะครับ ดันให้สุด มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแผง ระหว่างแผงนี้แผงที่หนึ่งมาแผงที่สองนะครับ เราก็ไปแผงถัดไปนะครับ อันนี้แค่ติดตั้งให้ท่านดูเป็นแนวทางนะครับ ของจริงท่านจะต้องเอาแผงไปติดตั้งอยู่บน ที่โล่งนะครับ ไม่มีเงาใดๆมาบังทั้งสิ้นนะครับ แล้วแผงต้องหันหน้าเอียงไปทางทิศใต้ ในความชันที่ 15-30 องศานะครับ ถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ ท่านก็เอาสายที่ท่านเข้าหัวมาแล้วนะครับ เป็นสายลบนะครับ โดยทำหัวเป็นตัวผู้นะครับ เพื่อไปเสียบสายลบที่เป็นตัวเมียจากแผงนะครับ นี่นะครับ แล้ว ปลายแผงสุดท้ายนะครับ เราก็เอาสายไฟบวกไปเสียบนะครับ สายบวกเราเข้าหัวเป็นตัวเมียไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น สายบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ที่ออกมาจากแผง อีกฝั่งหนึ่งเราก็เสียบเข้าไปนะฮะ ท่านก็มาวัดไฟดูนะฮะว่าไฟมากี่โวลต์นะครับ ตั้งเป็น DC นะฮะ เห็นไหมครับ ไฟที่ได้มา 145 โวลต์นะครับ ซึ่งสูงกว่า 120 โวลต์ เครื่องก็จะทำงานได้นะครับ เรามาเช็คสถานะเครื่องกันนะครับ ให้ท่านออน แบตเตอรี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ on ไฟจากแผงโซล่านะครับ ที่ตัวนี้นะครับ on ขึ้น 2 จุดนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ท่านยังไม่ต้องเปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เครื่องจะเห็นแผงโซล่านะครับ แล้วก็แบตเตอรี่บอกพร้อมกับบอกโวลต์ของแบตขณะนี้นะครับ เมื่อท่านต้องการให้แผงโซล่าเซลล์นะครับ ชาร์จมายังแบตเตอรี่ท่านเปิดสวิตช์ on นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไฟเส้นประเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งออกมาผลิตไฟเป็น DC นะครับ พอเป็น DC นะครับ ไฟส่วนหนึ่งก็จะจ่ายไปยังโหลด และถ้าไฟเหลือจะได้รับการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟชาร์จลงแบตเตอรี่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือจ่ายให้ชุดวงจร 230 โวลต์นะครับ ที่เครื่องผลิตออกมา แค่นี้นะครับ ระบบก็พร้อมทำงานเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ไม่มีไฟการไฟฟ้าในระบบนะครับ เป็นบ้านสวนหรือชุดนอนนานะครับ อันนี้คือ 1 step นะครับ ถ้าท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เยอะนะครับ ท่านก็เสียบปลั๊กจากจุดนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใช้ไฟเยอะขึ้นต้องการใช้บ้านทั้งหลัง ท่านจะต้องต่อจาก AC output ตรงตำแหน่งนี้ไปเข้าตู้เมนของบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อที่ตู้คอน sumer ของบ้านให้ดูนะครับ แผงโซล่าเซลล์ที่แนะนำนะครับ ควรจะใช้แผง mono ชนิด half cell นะครับ ที่มันมีเส้นแบ่งครึ่งแผงนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือว่าถ้าแผงโดนเงาบังครึ่งนี้นะครับ ครึ่งบนจะยอมให้ไฟเดินผ่านไปได้นะครับ ถ้าเป็นแผงแบบเต็มนะครับ ครึ่งหนึ่งโดนบังนะครับ ไฟที่เหลือจะไม่สามารถเดินทางได้นะครับ หรือเดินทางได้ไม่สะดวกนะครับ ไฟเราจะหายไปเยอะนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเรามาต่ออนุกรมกันดังนั้น เราควรจะใช้แผงชนิด mono half cell จะให้ไฟและประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ 400 วัตต์ขึ้นไปนะครับ จะเป็นแผงรุ่นใหม่ๆ ถ้า 300 กว่าวัตต์ลงมาจะเป็นแผงเก่าซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆ จะผลิตที่ 400 500 600 วัตต์กันแล้วนะครับ ณ เวลานี้ถ้าท่านมีไฟสายส่งจากการไฟฟ้านะครับ ให้ท่านเอาไฟจากการไฟฟ้ามาต่อที่ AC in นะครับ แล้วเอา AC out มาต่อเข้าตู้ Consumer แทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะครับ ท่านเปิดตู้ออกมาก่อนนะครับ จะให้ดูนะครับว่าไฟ อันนี้เป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับ240 โวลต์นะครับ มาที่สายคู่นี้ ให้ท่านสับเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ ตัดวงจรของไฟจากสายส่งออกไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วย้ายสายคู่นี้นะครับไปเข้า AC in ที่ตู้ ท่านจะต้องเอามาเข้า AC in ตรงจุดนี้นะครับ สายจากสายส่งมาเข้าคู่นี้นะครับแล้วเราจะเอา AC out นะครับคู่นี้ไปเข้าที่ตู้คอน sumer แทนนะครับ นะครับ ท่านก็เอา output จากเครื่องนะครับมาเข้า input ที่ main breaker นะครับ แล้วตรงจุดนี้ท่านก็จะเอาไฟต่อออกไปใช้งานตามจุดต่างๆของบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย ไฟทั้งแผงโซล่าแล้วก็ไฟของการไฟฟ้าเข้าไปในระบบนะครับ ท่านปิดระบบไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง on นะครับ ให้ท่านทำการตรวจเช็คนะครับว่าไฟมา จากการไฟฟ้าหรือยังนะครับหรือว่าจากสายส่ง นี่ครับจากสายส่งไฟมาแล้วนะครับจำนวน242โวลต์ นะฮะอันนี้จากสายส่งแต่นี้เป็นไฟ จากเครื่องนะครับ ที่ผลิตไฟออกมายังไม่ได้ผลิตไฟไปนะครับแต่มีไฟจากสายส่งมาแล้วนะครับไฟจากแผงก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านปิดฝานะครับ เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุนะครับอันตรายตรงนี้เป็นไฟแรงสูงไฮโวลต์นะครับ การเปิดเครื่องนะครับท่านจะต้องเปิดแบตเตอรี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เปิดแบตเตอรี่เสร็จแล้ว ท่านเปิด ไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากนั้นท่านก็เปิดไฟ AC output นะครับออกมานะฮะ เมื่อเปิดทั้ง3ปุ่มนี้แล้วก็ไปเปิดสวิตช์หน้าเครื่องนะครับ เมื่อท่านเปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หน้าจอจะบอกสถานะการทำงานนะครับ ตัวนี้คือบอกไฟแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับ สัญลักษณ์นี้คือแผงโซล่าเซลล์นะครับสัญลักษณ์นี้ก็คือไฟของสายส่งหรือการไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นไฟเป็นสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่นะครับโหลดยังไม่มีนะครับ output ยังไม่ผลิตออกมาท่านต้องกด on สวิตช์ก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับเครื่องจะเช็คการทำงานเมื่อพร้อมแล้วนะครับท่านจะเห็นว่าแผงโซล่าเซลล์ก็ผลิตไฟออกมานะครับ วิ่งไปยังโหลดนะครับ ถ้า แบต เหลือน้อยนะครับระบบจะเอาไฟจากแผงลงมาชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมฮะ เส้นชาร์จแบตเตอรี่ก็เกิดขึ้นไฟสีเขียวกระพริบก็คือเครื่องกำลังชาร์จแบตเตอรี่ INV ที่ขึ้นหรือ AC ที่กระพริบก็คือเครื่องผลิตไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้า ไฟตัวนี้สถานะ ติดค้างนะครับก็แสดงว่าใช้ไฟจากสายส่งโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวชาร์จติดค้างนั่นคือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ Fault ก็คือมีปัญหาเกิดขึ้นที่ตัวเครื่องจะขึ้นไฟสีแดงนะครับจะบอกสถานะและก็จะแจ้ง Error เป็นตัวเลขนะครับท่านไปเปิดดูในคู่มือได้นะครับ Error ต่างๆจะบอกเป็นโค้ดรหัสไว้ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับเราต่อแค่นี้ เพื่อความปลอดภัยของระบบและก็ตัวท่านเองนะครับท่านจะต้องทำสายลักษณะนี้นะครับเพื่อ เอาตัว body เครื่องไปลง ground นะครับหรือว่าต่อสายดิน นะฮะ โดยเอาปลายข้างหนึ่งนะครับ ใส่เข้ากับน็อตที่ตัวเครื่องนะครับอันไหนก็ได้นะครับใช้ได้หมด ท่านก็จะได้ ground นะครับ แล้วท่านเอาปลายสายนะครับ ไปตอกแท่งกาวลงดิน นี่ก็คือเป็นแท่ง ground นะครับ ที่ตอกลงไปลึกประมาณ 3 เมตรนะครับ ท่านก็ตอกลงไปในดินนะครับ แล้วก็เอาหางปลามาใส่นะครับ เพื่อความปลอดภัย เมื่อทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ท่านก็ on เบรกเกอร์นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ตามห้องต่างๆนะครับของบ้าน เครื่องตัวนี้ติดตั้งระบบง่ายมากนะครับ ท่านแค่เอาแผงโซล่าเข้ามาต่อนะครับ เอาไฟจากสายส่งเข้ามาต่อที่เครื่องนะครับ และเอา output 220 โวลต์จากเครื่องนะครับ ไปเข้าตู้คอน sumer ของบ้านนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะใช้งานใช้ระบบได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามมาในคอมเมนต์นะครับ และเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ จากแผงโซล่าเซลล์เราใช้ขนาด 4-6 square มิลนะครับ สาย AC ก็ 4-6 square มิลนะครับ ทั้ง 2 ชุดนะครับ สาย ground นะครับ เราใช้ 10 square มิลนะครับ